ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็ จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึง สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันนี้หลังการอัปเดตนะทุกคนหรือว่าการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ 2.4.0 นะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับจะมีการอัปเดตกันตามปกตินะครับทุกคนแต่ว่ามันจะพิเศษกว่าเดิมนิดหน่อยก็คือเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่หรือว่าเวอร์ชันของ 2.4.0 ตามที่บอกไปนะครับ ก็ถ้าตามปกติทุกคนมันจะมีการปิดอัปเดตตั้งแต่ 9 โมงเช้าทุกคนจนถึงประมาณ 15 นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับก็ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติหรือว่าตามระเบียบของ konami อยู่แล้วนี่นะครับ ซึ่งในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะครับก็ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับก็เพราะว่ามันจะต้องมีการอัปเดตตัวแอปหรือว่าอัปเดตตัวเกมในส่วนของ App Store หรือ Play Store กันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า มันเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ 2.4.0 นี่นะครับก็ใครที่เหลือพื้นที่โทรศัพท์เท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็สำหรับใครที่พื้นที่น้อยๆทุกคนก็ให้ทำการเคลียร์พื้นที่กันด้วยกันนะครับเมื่อเกมเปิดมาก็จะได้ทำการอัปเดตแล้วเข้าเล่นได้เลยทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับและเมื่ออัปเดตวันนี้เสร็จนะทุกคนก็จะมีการแจกฟรีในส่วนของการเปิดแพ็คตำนานฟรี1ครั้งนะทุกคนหรือว่าการแจกไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนะครับทุกคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นตำนานรูปแบบไหนหรือว่าเป็นตำนานของสโมสรไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับและมาดูในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตวันนี้กันบ้างนะทุกคนก็สิ่งแรกที่จะต้องเจอนะครับอันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็มีการแจกฟรีเป็น 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50 ทองทุกคนนี้ก็แจกฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของการแจกฟรีเป็น eFootball Point ทุกคนก็รอบแรกนะครับแจกฟรีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย 1,000 eFootball Point ทุกคนก็หมดเขตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีใครรับกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครที่ยังไม่ได้รับกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และหลังจากนี้นะคนก็จะมีการแจกฟรีเรื่อยๆทุกคนครั้งละ500 eFootball Point แล้วก็ปิดท้ายด้วยครั้งสุดท้ายจะมีการแจกถึง 2,000 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้เรื่อยๆเลยกันนะครับ มาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างทุกคนก็สำหรับแพ็คนักเตะนะครับมีการเปลี่ยนแปลงครบหมดทุกแพ็คเลยทุกคนเพราะว่ามันหมดอายุแล้วทุกแพ็คเลยนะครับเริ่มที่ในส่วนของแพ็คตำนานทุกคนก็แพ็คล่าสุดนะครับเป็นแพ็คของปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคนมีมาทั้งหมด3คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยแพทริกเวียร่าทุกคนเดนิสเบอร์แคมและก็โทมัสโรซิกี้นะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็เมื่อเกมเปิดมาทุกคนเราก็จะไม่เจอกับแพ็คนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วันนี้นะทุกคน จะมีแพ็คตำนานที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายทุกคนแล้วก็จะมีตำนานหน้าใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในฐานข้อมูลของ eFootball 2023 ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างทุกคนย้ำว่าอันนี้คือภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับสำหรับ นักเตะใหม่ที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง Epic Big Time ครับทุกคน และก็การ์ด Epic สีเขียวรวมที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของ eFootball 2023 แล้วก็จะมีตำนานหน้าใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในฐานข้อมูลของ eFootball 2023 ด้วยนะครับ ก็อยากให้ตำนานคนไหนมาให้เปิดกันบ้างหรือว่าอยากให้ตำนานคนไหนที่เข้ามาในเกมของ eFootball 2023 กันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ตำนานคนนั้นมาแล้วกันนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Player of the Week กันบ้างนะครับทุกคนก็สำหรับแพ็คปัจจุบันนะครับหรือว่าแพ็คล่าสุดนะทุกคนก็นำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะทุกคนคิงลี่โคมองและก็เจ้ามาริโอนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลมานะครับว่าจะมีใครที่ไม้เปิดกันบ้างทุกคนก็มาดูในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศกันก่อนเลยเลยกันนะครับ ก็สื่อแรกทุกคนให้การคาดการณ์มา11คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยโรดี้ทุกคนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็คนที่2เป็นในส่วนของเปรดี้จาก FC บาร์เซโลนานะครับ คนที่3เป็นดาบิดเดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนแล้วก็คนที่4นะครับเป็นในส่วนของแซกกานาวีจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ต่อมาคนที่5เป็นเบนเยดเดอร์ทุกคนคนที่6เป็นเจมส์แมดดิสันนะครับต่อมาคนที่7เป็นในส่วนของ นักเตะของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับทุกคน และต่อมาเป็นนักเตะของ PSV ไบโฮเฟนนะครับต่อด้วยในส่วนของทิมเบิร์ดทุกคนเซนเตอร์แบ็กของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับปิดท้ายด้วยกองหลังเซนเตอร์แบ็กและก็ปีกขวาอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นเหมือนเดิมนะทุกคน มาดูต่อสื่อที่2ที่การคาดการณ์มาบ้างนะครับผมก็คล้ายๆกันเลยนะครับนำทัพโดยเปรดี้ทุกคนตัวที่2เป็นโรดี้นะครับ คนที่3เป็นแซกกานาเบียทุกคนเบนยิดเดอร์เมมฟิสเดปายนะครับเจมส์แมดดิสันครับทุกคน ต่อด้วยลุคชอว์ครับผมทิมเบอร์นะครับฟิล์มปองแล้วก็ปิดท้ายด้วยผู้รักษาประตูของไอตาลันตาแล้วก็ปีกซ้ายอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อที่2หรือว่าเว็บไซต์ที่2ของต่างประเทศที่ให้การคาดการณ์มานะครับ ต่อมาแพ็คที่3ก็คือแพ็คของ Mid Season MVP ทุกคนอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็คที่มีมาให้แลกด้วยไอเทมดาวหรือว่าไอเทมของดราก้อนบอลนะทุกคนต่อด้วยในส่วนของ Club Icon ก็เช่นกันนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ใครที่ แลกนักเตะคนไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะทุกคนจะมีแพ็คนักเตะรูปแบบใหม่ที่มีมาให้แลกด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract อีกเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีใครที่มีมาให้แลกกันบ้างก็เหมือนเดิมทุกคนมาดูในส่วนของการคาดการณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศก็ให้การคาดการณ์มาประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คของ New Season Kick Off Player Transfer นะคนหรือว่านักเตะที่มีการย้ายทีมนี้นะครับ ก็มีมาทั้งหมด 13 คนเลยด้วยกันนะคนนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดจากอัลนาเซอร์นะครับ จอคันเซโลจากบาเยิร์นมิวนิกก็ทุกคนเคเลอร์นาบาสจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับต่อมาเป็นโคดี้กักโปทุกคนเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ จอร์จินโญ่ทุกคนมาเซลซาบิเซอร์และก็น้องชายของ เอเดนฮาซานะทุกคนต่อมาเป็นเปโดรปอโรทุกคนแล้วก็มาเทอุสคุนยานะครับ แล้วก็เป็นนักเตะของโอลิมปิกมาร์เซย์และเลสเตอร์ซิตี้อะไรประมาณนี้ทุกคนก็มาดูรายละเอียดกันบ้างเลยกันนะครับว่าในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับมีใครกันบ้างครับทุกคนเริ่มที่ในส่วนของกองหน้าของโอลิมปิกมาร์เซย์ทุกคนเวลตันอยู่ที่90นะครับแล้วก็เมื่อ boost อยู่ที่93เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของมาเทอุสคุนยาทุกคนเวลตันอยู่ที่90และเมื่อ boost อยู่ที่93นะครับสำหรับตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะทุกคน ต่อมาคนที่3เป็นในส่วนของ เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ทุกคนก็เวลตันอยู่ที่91และเมื่อ boost อยู่ที่94นะครับสำหรับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับ ต่อมาเป็นเปโดรปอโรทุกคนเวลตันอยู่ที่92และเมื่อ boost อยู่ที่94เลยนะครับ ก็เป็นนักเตะใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ทุกคน คนต่อมาเป็นน้องชายของเอเดนฮาซาและผมมาตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับก็เวลตัน92ครับทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่94เลยนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของ PSV ไบโฮเฟนนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของมาเซลซาบิเซอร์ทุกคนนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เวลตันอยู่ที่93และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ95เลยนะครับ คนต่อมาเป็นกองกลางเช่นกันทุกคนนักเตะใหม่ของสิงห์บลูเชลซีก็คือเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเวลตันอยู่ที่93ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่96เลยทีเดียวนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของจอร์จินโญ่ทุกคนนักเตะใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็เวลตันอยู่ที่94ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ96เลยด้วยกันนะครับ ต่อมาเป็นผู้รักษาประตูทุกคนอย่างเคเลอร์นาบาสนะทุกคนก็เวลตันอยู่ที่94นะทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ96นะครับสำหรับนักเตะใหม่ของ Nottingham Forest นะครับ และต่อมาเป็นโคดี้กักโปทุกคนเวลตันอยู่ที่94และ boost อยู่ที่97เลยนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างโคดี้กักโปนะครับ และต่อมาเป็นเจ้าคันเซโลทุกคนนักเตะใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคนเวลตันอยู่ที่95และ boost อยู่ที่98เลยทุกคนปิดท้ายด้วยคริสเตียโนโรนัลโดจากอัลนาเซอร์ทุกคนเวลตันอยู่ที่95และเมื่อ boost อยู่ที่98เลยนะครับก็สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดทุกคนส่วนตัวคิดว่า มีโอกาสมาค่อนข้างน้อยนะทุกคนหรือว่าไม่น่าจะมาเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าตัวเกม eFootball 2023 ทุกคนยังไม่มีลิขสิทธิ์ของสโมสรอันนาเซอร์เนี่ยผมก็มีโอกาสมาค่อนข้างยากอยู่นะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศทุกคนหรือว่าเว็บไซต์ของต่างประเทศเองนะครับก็ถ้ามาจริงนะทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกคนเหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ตัวนั้นมาเลยกันนะครับ มาดูต่อในส่วนของ club pack กันบ้างทุกคนหรือว่าแพ็คของ Premium Ambassador Pack อะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้นะทุกคนก็คาดว่าน่าจะมีการเพิ่มเข้ามาในส่วนของ eFootball 2023 เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Premium Club Pack นะคนหรือว่า Premium Ambassador Pack อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เป็นภาพที่ผมทำการหยิบยกมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับ อันนี้ก็คือเป็น Premium Club Pack คนหรือว่าเป็นสโมสร Club Pack อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่แพ็คละประมาณ900ทองถึง 1,500 ทองเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างเช่นกันนะทุกคน ย้ำนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีการถูกเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนทุกคนหรือไม่ก็อาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปแต่ว่าน่าจะมีการเพิ่มเข้ามานะทุกคนอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็กำลังรอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอสโมสรไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนหรือคอมเมนต์ทีมไหนก็ขอให้ทีมนั้นไม้เปิดเลยกันนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ eFootball Point กันบ้างนะทุกคนก็ สำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยครับนำทัพโดยฟิลิปโปอินซากิทุกคนมาตินดิมิชิลิสนะครับโอนาน่าทุกคนฮาคิมซีเยสนะครับอินจาโกวิลเลียมทุกคน แยงโคเลอร์นะครับโอลิเวอร์คาร์ทุกคนเรนานโรดี้นะครับเกรฟทุกคนไคลเวิร์ดพอสโคแล้วก็เจวานี่เอลแบร์นะครับวันนี้ก็เป็นนักเตะที่มีมาให้แลกอยู่ณปัจจุบันนะครับ และในส่วนของหลังการอัปเดตทุกคนจะมีการ เพิ่มเข้ามาอีก3คนก็คือเอเดนฮาซาทุกคนกวาดาโดและก็ชาโลบานะครับผมก็มีมาให้แลกด้วยคนละ 5,000 eFootball Point เท่านั้นทุกคนก็อยากแลกใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาดูในส่วนของ Match Pass กันบ้างทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับหรือว่าหลังการอัปเดตวันนี้ทุกคนจะมีการ reset Match Pass ด้วยเช่นกันทุกคนหรือว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ในส่วนของ Match Pass เองนะครับก็จะมีการเพิ่มนักเตะใหม่เข้ามาในส่วนของการแลกฟรีทุกคนหรือว่าการแจกฟรีในส่วนของ Match Pass นะครับทุกคน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของรางวัลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอเทมดราก้อนบอลคนหรือว่า Normating Contract นะครับ รวมไปถึงการแจกทองฟรีอะไรประมาณนี้แล้วก็การแจกไอเทมอัพเลเวลรวมไปถึงไอเทมต่อสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้คนแล้วก็จะมีการเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วก็ต้องซื้อหรือว่าต้องปลดล็อกใหม่ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนมาดูในส่วนของอีเวนต์การเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงประมาณ 2-3 อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับอีเวนต์แรกเป็นในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของอีลิลีทุกคนอันนี้ก็เป็นการแจกฟรีการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้นะครับสำหรับ การแจกฟรีในส่วนของเปิดแพ็ค Player of the Week ฟรี1ครั้งนะครับ ต่อมาอีเวนต์ที่ 2 คือการแจกฟรี 50 ทองคนหรือว่า 50 eFootball Coin นะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันนี้ทุกคนหรือว่าจะมีการแจกฟรี 50 ทองกันเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปหรือว่าเปลี่ยนแปลงของภาพหน้าปกไปนี่นะครับ ต่อมาอีเวนท์ที่ 3 คือการแจกฟรี 60,000 GP ทุกคนอันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคนเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของวันจันทร์นี่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนสำหรับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับย้ำนะครับว่าอยากให้นักเตะคนไหนเข้ามากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้นักเตะคนนั้นมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแจกฟรีก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีในส่วนของ GP ทุกคนแล้วก็การเปิดแพ็คฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเปิดแพ็คตำนานฟรี1ครั้งทุกคนแล้วก็อีเวนต์การเปิดแพ็คของ Player of the Week ฟรีอีก1ครั้งนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.